สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่องของเรา มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเดิน การออกกำลังกายที่ง่ายสะดวกปลอดภัย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยมาฝากกันครับ การเดินเป็นกิจกรรมที่เรามองข้ามไป เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับประโยชน์ของการเดิน และการเดินเร็วว่ามีอะไรบ้าง เหมาะกับใคร และจะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้อย่างไร ติดตามฟังต่อได้เลยครับ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายสะดวก ปลอดภัย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ เพียงแค่มีรองเท้าที่เหมาะสมก็สามารถเริ่มต้นได้ทันที ประโยชน์ของการเดิน หนึ่ง เสริมสร้างสุขภาพกาย การเดินช่วยในเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ความดันโลหิตและไขมันในเลือดลดลง ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง การเดินมีประโยชน์ต่อระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกและทำให้ข้อต่อแข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน การเดินช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญ ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน ควบคุมน้ำหนักป้องกันโรคอ้วน ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหาร ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ป้องกันท้องผูก ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้เรามีภูมิต้านทานโรคดีขึ้นและเจ็บป่วยได้ยาก สอง ส่งเสริมสุขภาพจิต การเดินช่วยลดความเครียด ช่วยให้ผ่อนคลายลดความวิตกกังวล ช่วยเพิ่มอารมณ์ดี กระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขช่วยให้อารมณ์แจ่มใส ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น หลับง่ายหลับสนิท ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคิด สมองทำงานดีขึ้น มีสมาธิความจำดีขึ้น สาม เพิ่มคุณภาพชีวิต การเดินทำให้เรามีพลังงาน รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่อ่อนเพลีย ช่วยในเรื่องความคล่องแคล่วเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวก ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกดีกับรูปร่าง เพิ่มความมั่นใจ ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่างกายและจิตใจแข็งแรง ส่งผลดีต่อการใช้ชีวิต มาดูเกี่ยวกับการเดินเร็วกันบ้างนะครับ การเดินเร็วเป็นการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นมากกว่าการเดิน ช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือต้องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ประโยชน์เพิ่มเติมของการเดินเร็ว เผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการเดินปกติ ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ เสริมสร้างกระดูกและข้อต่อ ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ลดความเครียด คำแนะนำสำหรับการออกกำลังกายด้วยการเดิน เลือกรองเท้าที่เหมาะกับการเดิน เริ่มต้นด้วยการเดินช้าๆ ค่อยๆ เพิ่มความเร็ว เดินอย่างน้อย สามสิบ นาที สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ เลือกสถานที่ที่ปลอดภัยอากาศถ่ายเทสะดวก ดื่มน้ำให้เพียงพอ วอร์มอัพหรืออบอุ่นร่างกายก่อนเดิน ยืดเหยียดหลังเดิน การเดินธรรมดากับการเดินเร็ว มีอะไรแตกต่างกันบ้าง ด้านความเร็ว การเดินธรรมดา ความเร็วประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเดินเร็ว ความเร็วประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านการเผาผลาญพลังงาน การเดินธรรมดา เผาผลาญพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แคลอรี่ต่อชั่วโมง การเดินเร็วเผาผลาญพลังงานประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่ต่อชั่วโมง ด้านความเข้มข้น การเดินธรรมดา ความเข้มข้นต่ำ เหมาะกับผู้เริ่มต้น การเดินเร็ว ความเข้มข้นปานกลางเหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานการออกกำลังกาย ด้านประโยชน์ การเดินธรรมดา เสริมสร้างสุขภาพกาย ส่งเสริมสุขภาพจิต เพิ่มคุณภาพชีวิต เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น ผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว การเดินเร็ว เผาผลาญพลังงาน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานการออกกำลังกาย ต้องการควบคุมน้ำหนัก ดังนั้น การเดินธรรมดาจึงเหมาะกับผู้เริ่มต้นต้องการการออกกำลังกายเบาๆ การเดินเร็ว เหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานการออกกำลังกายและต้องการเผาผลาญพลังงาน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกวิธีการเดินควรขึ้นอยู่กับ หนึ่ง สุขภาพ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มต้นการออกกำลังกายด้วยการเดิน สอง เป้าหมายในการออกกำลังกายด้วยการเดิน ต้องการเผาผลาญพลังงานเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือควบคุมน้ำหนัก สาม ความชอบ ควรเลือกวิธีการเดินที่เหมาะกับตัวเอง การเดินและการเดินเร็วเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายสะดวก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เพียงแค่เริ่มต้นเดินคุณก็จะพบกับสุขภาพที่ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ